กิ๊กเป็นนักรีวิวหรือเปล่า หรือกิ๊กทำงานอะไรอยู่ คืองงมากเลยนะคะว้าไปว้ามาเนาะ สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับนับเดือนว่าผ่านนะคะ ก็สำหรับซีรีส์วันนี้เป็นวันศุกร์เนาะสำหรับทุกๆวันศุกร์นะคะ ซีรีส์ของกิ๊กเนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับนะคะ อาชีพการงานที่กิ๊กทำอยู่นั่นเอง ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่า กิ๊กเป็นนักรีวิวหรือเปล่า หรือกิ๊กทำงานอะไรอยู่ คืองงมากเลยนะคะว้าไปว้ามาเนาะ ซึ่งตรงนี้ค่ะกิ๊กก็จะบอกว่ากิ๊กอะก็คือทำธุรกิจเครือข่ายค่ะทุกคนไม่ต้องตกใจไม่ต้องรีบเลื่อนคลิปนะคะทำธุรกิจเครือข่ายฟังไม่ผิดค่ะ ธุรกิจเครือข่ายที่หลายๆคนหรือตัวกิ๊กเองในอดีตที่ยี่ มากเลยนะคะกับธุรกิจแนวนี้ ซึ่งกิ๊กทำของเครือของบริษัท Unilever ที่เป็นเจ้าของ Beast Dove Lux Sunsilk ไอศครีม Volcanor ชาลิปตันนะคะ หรือในชื่อแบรนด์นะคะของธุรกิจเครือข่ายนี้ว่า Unilever Life ค่ะ เป็นอีก section หนึ่งของทางบริษัท Unilever นะคะ ซึ่งทุกคนก็อาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมเธอถึงแบบว่ากล้าบอกจังเลยว่าทำธุรกิจเครือข่ายอยู่นะคะ คือสิ่งหนึ่งอะกิ๊กก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ต้องรังเกียจหรือต้องไม่กล้าบอกนะคะ ในส่วนของงานของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวของกิ๊กเองเนี่ย แรกๆที่ทำกิ๊กก็ไม่กล้าบอกใครเหมือนกันนะคะ อาจจะด้วยว่าไม่ได้เข้าใจธุรกิจนี้มากนะคะ แล้วก็ยังรู้สึกว่าหลายๆคนรังเกียจธุรกิจแนวนี้ด้วยเนาะแต่วันนี้กิ๊กมาเข้าใจที่มันมากขึ้นว่าเขาอาจจะรังเกียจธุรกิจ แต่มันขึ้นอยู่กับตัวเราอะค่ะ ที่ตัวเราเนี่ย มีการเปิดเผยหรือว่ามีการทำพฤติกรรมที่น่ารังเกียจเหมือนที่คนอื่นเขาเกลียดหรือเปล่า ซึ่งกิ๊กก็รู้สึกว่าไม่นะ หรือว่าใช่ทุกคน <laughs> กิ๊กว่ากิ๊กไม่นะเอาตามตรงเนี้ยค่ะ เพราะว่าในส่วนของธุรกิจรูปแบบนี้คนชอบแบบตื้อง้อขอหลอกเนาะคือแบบไปยัดเยียดจะปิดยอดบ้างนะคะ หรือว่าอารมณ์แบบบังคับคนไปประชุมแล้วบอกว่าไปเที่ยวอย่างเงี้ยซึ่งคือฉันไม่ได้มีพฤติกรรมเหล่านี้ไง คือกิ๊กเป็นคนจริงใจตรงๆไงว่า ถ้าทำก็ทำ ถ้าไม่ทำก็ไม่ต้องทำ สมัครก็สมัคร ไม่สมัครก็ไม่ต้องสมัคร แต่สิ่งที่ฉันศึกษามามันดีจริงๆ ทั้งสินค้าและธุรกิจ จะเอาปะล่ะ จะศึกษาปะล่ะ จะไปด้วยกันปะล่ะ ถ้าศึกษาแล้วไม่ทำก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมก็แค่นั้นเองเงี้ยค่ะ ก็คือเพราะว่าเป็นคนตรงๆเจ้าๆกันอยู่แล้วนะคะ แต่กิ๊กมองในมุมของความสวยงามของมันมากกว่านะคะ ทั้งในมุมของสินค้าอย่างเงี้ยที่แนะนำให้หลายคนอย่างเงี้ย คือสินค้ามันมีงานวิจัยอ่ะ แล้วมันทำมาเพื่อคนไทยอ่ะ แล้วบริษัทใหญ่อ่ะรู้สึกมันปลอดภัยอ่ะ ไม่รู้ว่าของที่อื่นเป็นยังไงแต่ที่นี่มันปลอดภัยเราก็อยากจะแนะนำนะคะ บอกต่อเนาะ ซึ่งคุณจะซื้อไม่ซื้อก็เรื่องของคุณไม่ได้ว่าอะไรนะ ในจุดหนึ่งของกิ๊กเนี่ย แต่กิ๊กก็จะบอกอ่ะ เพราะมันดีอย่างเงี้ยนะคะ หรือในมุมของธุรกิจอ่ะ สำหรับตัวกิ๊กเองเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมาก่อนพ่อแม่ก็ไม่ได้แบบมีธุรกิจของตัวเองอ่ะไม่มีใครคอยแนะนำธุรกิจนี้มีคนคอยแนะนำอ่ะและที่สำคัญที่สุดเนี่ยบริษัท support ทั้งของทั้งการสต็อกทั้งการส่งของหลายๆอย่างอ่ะมันสนับสนุนเรามากๆในการที่เราจะทำธุรกิจนี้คู่กับงานประจำที่เราแทบจะไม่มีเวลาอยู่แล้วอ่ะคือมันดีไงซึ่งหลายๆคนน่ะก็ใฝ่ฝันอยากมีธุรกิจหลายคนก็ใฝ่ฝันอยากมีรายได้และหลายคนก็พยายามทำธุรกิจคู่กับงานประจำแต่ก็ไม่เคยสำเร็จสักทีนึงอ่ะกิ๊กก็รู้สึกว่ากิ๊กก็เป็นคนนึงที่เคยเป็นแบบนั้นน่ะที่ทำคู่กับงานประจำมาหลายอย่างแต่ก็เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่ออ่ะแต่พอมาทำธุรกิจนี้กับทำให้กิ๊กมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นกิ๊กพัฒนามากขึ้นกิ๊กมีรายได้มากกว่างานประจำ3เท่าแล้วก็มีความเสถียรน่ะมันเลยทำให้กิ๊กว่าธุรกิจนี้มันดีอ่ะมันสวยงามอ่ะเนาะแล้วก็อยากให้ใครหลายคนนะคะที่กำลังมองหารายได้เสริมหรือมองหาอะไรอยู่เนี่ยช่วยตัดคำว่าเครือข่ายออกไปได้ไหมนะคะจริงๆมามองที่คนดีกว่านะคะว่าคนที่ทำในธุรกิจรูปแบบนี้เป็นคนยังไงและท่านก็แค่เลือกคนน่ะถ้าเลือกคนที่ถูก ชีวิตท่านอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้เหมือนกับชีวิตกิ๊กที่เปลี่ยนไปนะคะก็สำหรับ EP 1 EP นี้ก็จะได้มารู้จักกันเนาะว่าตัวกิ๊กเองทำธุรกิจเครือข่ายค่ะชื่อแบรนด์ว่า Unilever Life และกิ๊กก็จะทำไปตลอดชีวิตด้วยเพราะว่ามันดีมากๆนะคะก็เดี๋ยวเจอกันในวันศุกร์อื่นๆนะคะสำหรับ EP อื่นๆนะคะที่เราจะมาเจอกันนะคะแล้วส่วนสำหรับสีเสื้อนะคะที่จะช่วยนะคะให้แบบมีในเรื่องของ ผู้ประทับนะคะในส่วนของวันเสาร์ก็คือ สีชมพูค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ